สวัสดีครับทุกคนครับอยู่กับ V16UI ครับผมวันนี้ ผมอยู่กับเกม Minecraft พร้อมกับ mod ที่ สุดโหด เอาอีกแล้ว ซึ่ง mod นี้นะครับผมจะก็คือ mod ที่ มีความท้าทาย อีกแล้ว mod ที่แล้วก็คือกูจะทำยังไงเอาชีวิตรอดจากเกมเหี้ยนั่นยังไงกับ mod หานั่นยังไง แต่ mod นี้แตกต่างครับผม mod นี้กูจะตายยังไง งงดิมันเป็นยังไงอ่ะกูจะตายยังไงเนี่ย ถ้าเกิดว่าคุณมีปัญหาเรื่อง ที่สูงแบบโอ้โหแม่งลงที่สูงมาแบบวางน้ำแบบไม่ค่อยแม่นอย่างเงี้ย มี mod นี้จบเลย โอ้ย เท่จัด หรือแม้แต่การจมน้ำครับผม ซึ่งคุณคิดว่าเราจะจมน้ำได้หรือเปล่าไปดูกัน โอ้ มันจะจมน้ำไม่ได้นะว่ามันจะมี ชูชีพไม้เรานะ แต่ถ้าเกิดว่าเราพยายามลงไปแล้วไม่ว่าจะยังไงนะ ปุ๊บมันจะพยายามดันเราขึ้นมาครับผม ซึ่งมึงจะไม่มีวันจมน้ำแน่นอน หรือว่าจะเป็นการวางบล็อกทับอย่างนี้ เอาเหี้ยบล็อกหายด้วยซ้ำเนี่ยผมวางนะ นี่ครับผม มันจะระเบิดออกมานะครับแล้วกูจะออกไม่ได้ไง โอ้ยโอเค ต่อให้คุณจะวางบล็อก ทับไปบนหัวคุณ หรืออยากให้จมน้ำบล็อกแม่งจะระเบิดออกมา เอ้ย เห็นแล้วว่าเฮ้ยมี monster ไม่ว่าจะเป็น creeper skeleton ใช่แล้วแล้วก็ spider นะครับผมแล้วก็ครบพอดีเดี๋ยวเราไปหาแมงมุมกันเลยครับ โอ้ โอ้ จะโดดครับแล้วตกลงมาตาย อะไรเนี่ยหา creeper ครับ สลาย แล้วตัวอื่นหน่อย skeleton หน่อย อุ้ย ตาย อุ้ย โอ้โหไม่มีใครสู้ได้นะอย่างเงี้ย เราจะตายด้วยลาวาได้หรือเปล่า เราลองดูกัน อะไรวะนะ ถ้ากูขึ้นนะ ถ้ากูขึ้น ยังไม่หายครับจนกว่าไฟจะหมดนะ เชี่ยกูต้องจะพังได้ไงวะ เดี๋ยวเราไปลองกัน เรามาดูกันว่า Wither จะทำอะไรเราได้หรือเปล่า ไปดูกันครับทุกคนครับ มา เฮ้ย อะไรวะของแชท Wither ออกจากเกมครับไอ้เหี้ย Wither ออกจากเกม อะไรเนี่ย ไป เริ่มจากการตกลงไปด้านล่างนี้ก่อนเลย แถมลงไปแขนไป เริ่มจากการตกลงไปด้านล่างนี้ก่อนเลยนะครับผม ก็คือตกไปคือยังไงมันก็กลับขึ้นมาไม่ได้แล้ว ดูซิว่าเราจะตายได้หรือเปล่า โอ้ย มันเด้งเรากลับขึ้นมาคืนครับทุกคนครับ ไอ้เหี้ยเฮ้ย และแท่งนี้จะระเบิดกูตายเปล่า กูยังไม่ทันได้ทำอะไรเลย แท่งระเบิดไม่ โอ้ เดี๋ยวแค่มังกรแล้ว เอาไงดีวะ เอาธนูแล้วกัน ลงมาเดี๋ยววะ ไม่โดนด้วยเหี้ยกูแม่นจัด โอ้ย เหี้ยอะไรวะ มังกรเป็นไร มังกรจะกระตุก อ้าว อ้าว จุดบอด มอดนี้ คือการ พิมพ์ฆ่าตัวตาย เอ้า สรุปคือไม่มีใครทำอะไรกูได้เลย นอกจากว่ากู จะเขียนพิมพ์ โอ้ย ก็แล้วครับวันนี้ครับก็เป็นยังไงกันบ้างครับวันนี้ผมก็ทำการเอา mod ตรงกันข้ามกับ mod ที่แล้วเอามาเล่นครับผม ซึ่งใครอยากไปดูไอ้ mod ที่แล้วว่า mod ที่แล้วเป็นยังไงก็ไปดูในช่องเอานะครับผม ส่วน ผมตอนนี้ยังไม่สามารถแปะลิงก์ได้นะเพราะว่าทาง YouTube เขาแจ้งมาแล้วว่าช่องผมกากเกินไปนะครับผม ซึ่งมีวิธีเดียวที่จะทำให้ผมแปะลิงก์และทำให้มันง่ายขึ้นได้ก็คือ คุณก็แค่กดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ครับผม โอเคครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าซึ่งสามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้ครับว่าจะให้ผมทำอะไรหรือ เล่น แมปอะไรเล่นเกมอะไรครับผมซึ่งผมก็เล่นได้ค่อนข้างหลายเกมครับผม ไว้เจอกันครับผมไอ้เหี้ยกูไม่ตายสัตว์เหี้ยเอ้ยแม่งเปียกตายใช่ไหมวะ